ฆราวาสทั้งชายและหญิง ถ้าบรรลุอรหันต์จะต้องตายภายในเจ็ดวันจริงหรือไม่ วันนี้วันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสิบ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณแม่จันดี โลหิตดี หากท่านยังมีชีวิตอยู่ ปีนี้ท่านจะมีอายุครบ แปดสิบสาม ปี คือเมื่อเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา คุณแม่จันดีโลหิตดีละสังขารลง เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามนาที ของวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายในกุฏิห้องปลอดเชื้อของท่านฝั่งอุบาสิกา ที่วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี คุณแม่จันดีท่านเป็นน้องสาวแท้ๆ ขององค์พ่อแม่ครูอาจารย์พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน คุณแม่ท่านเป็นอุบาสิกานักปฏิบัติธรรมที่มีความเพียรเป็นเลิศ ตั้งแต่สมัยยังครองเรือน กล่าวคืออาชีพชาวนาในอดีต สมัยก่อนยังไม่มีเทคโนโลยี จึงเป็นงานที่หนัก ลำบากต้องอดทน ส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ที่ที่นา จนท่านต้องสร้างทางจงกรมไว้ แต่เวลาในการภาวนามีน้อย อาศัยทำนาไปด้วยภาวนาไปด้วยตลอด ครั้งหนึ่งขณะที่เกี่ยวข้าว ท่านพิจารณาธรรมไปด้วยจิตสงบสว่างไสว ท่านก็ประคองจิตไป ค่อยๆเกี่ยวข้าวไม่ยอมหยุด ไม่กินข้าว เกี่ยวข้าวไปจนจิตถอน ท่านเคยตกลงขอร้องพูดให้สามีเข้าใจว่า เวลาท่านจิตสงบอย่าเรียก จะทำอะไรก็ทำไปเลยปล่อยท่านเลย โชคดีสามีเคยบวชจึงเข้าใจง่าย ท่านจะพูดกับสามีเสมอว่า ชาตินี้จะขอปฏิบัติภาวนาและบอกสามีว่า อย่านอนใจในอัตภาพของภพชาติ ความภาคเพียรตั้งใจของท่าน สามียอมใจอ่อน เพราะเห็นความตั้งใจจริง ขึ้นจากทำนาจะดึกดื่น แค่ไหนก็ช่าง ท่านจะเดินจงกรมจนดึก มีครั้งหนึ่งคุณแม่ชีแก้ว เสียงล้ำไปเยี่ยมท่านที่นา เห็นทางจงกรมมีรอยเดินจนทางเป็นร่องเป็นมัน จนท่านได้พูดว่าจันดีเจ้าอยู่ไหน ก็มีเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าอยู่ทุกที่ มิน่าข้าวของเจ้าถึงได้มากกว่าผู้อื่น สมดังพุทธพจน์ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าแม้พวกเธอพึงตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับ จงเหลืออยู่แต่หนังเอ็นกระดูกเท่านั้น เนื้อและเลือดในสรีระจงเหือดแห้งไป ประโยชน์อันใดอันบุคคลจะบรรลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบักบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี ดังนี้แล้วไซร้ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอก็จะกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันไม่มีอะไรยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตร ผู้ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบ ได้ต่อการไม่นานในทิฏฐธรรม ปัจจุบัน เข้าถึงแล้วแลอยู่เป็นแน่นอน พระพุทธองค์ทรงสอนว่า บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร คือการมีแต่ปัญญายังจะช่วยให้พ้นทุกข์ไม่ได้ถาวร จะต้องมีความเพียรอันมั่นคงเท่านั้น จึงจะพ้นทุกข์ได้ถาวร ซึ่งการตั้งจิตอธิษฐานเพื่อให้มีการทำความเพียรอย่างมั่นคงนี้ จะช่วยให้ประสบผลสำเร็จได้ตามปรารถนา คุณแม่จันดีโลหิตดี ได้บรรลุคุณธรรมขั้นสูงสุด ในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลาห้าทุ่มครึ่ง เป็นคืนที่ฟ้าครึ้มและลมพัดแรงมาก ท่านกราบพระแล้วนั่งภาวนาข้อธรรมได้ผุดขึ้นในใจว่า อายตนะนั้นมีอยู่ แต่ไม่มีดินน้ำไฟลม ไม่มีจุติเคลื่อน ไม่มีที่ไป ไม่มีที่มา ไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ จิตตอนนั้นจ่อเฉยๆ เหมือนไม่พิจารณาอะไร เสียงต้นขนุนใหญ่ที่แห้งตายอยู่ข้างกุฏิ สั่นไหวเสียงดังลั่นเพราะลมแรง ท่านคิดว่าคงหักทับกุฏิ และท่านก็คงตายพร้อมๆกัน อวิชชาขาดกระเด็นออกจากจิต ขณะนั้นรู้ว่า อวิชชาเหนียวแน่นมาก พร้อมกับก้นกระแทกพื้นสูงหนึ่งศอก โลกธาตุหวั่นไหว แผ่นดินสะเทือน เสียงดังสนั่น ทืดทืดทืด แผ่นฟ้าม้วนกลับลงมาพันกันกับแผ่นดิน ม้วนรวมกัน แล้วจึงแยกออกจากกัน โลกธาตุหวั่นไหว พร้อมกับเสียงอนุโมทนาสาธุการจากสวรรค์ทุกๆชั้น ชั้นพรหมทุกๆชั้น ลงถึงพื้นบาดาล คว้าสายสถานกลาง ร่วมอนุโมทนาสาธุการ เสียงปี่พาทย์บรรเลงขับกล่อม กระหึ่มก้องเสียงประกาศก้องขึ้นที่จิต ว่าง วางเป็นจิตพุทธะ จิตบริสุทธิ์ จิตเป็นธรรมชาติ ขณะที่อวิชชาขาดออกจากจิต พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทุกๆพระองค์ โดยเฉพาะพระหลวงตาได้ช่วยหนุนจิตท่าน ทุกๆพระองค์ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นพร้อมๆกันไม่มีอะไรก่อนไม่มีอะไรหลัง มีอะไรอีกมากที่ไม่สามารถพูดให้ฟังได้หมด เพราะของเหนือโลกเจอแล้วจะรู้เอง ท่านบอกว่าไม่เหลือวิสัยมีอยู่ในใจของทุกคน อย่ากลัวตาย กิเลสมันกลัวตาย รอดตายจึงได้ทำ มันไม่ตายหรอก คนกล้าตายไม่กลัวตาย มีแต่กิเลสนั่นแหละจะตายจากหัวใจ คืนนั้นท่านกราบน้อมถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ถึงคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ โดยเฉพาะพระหลวงตา ทั้งเป็นครูอาจารย์เป็นพ่อ เป็นพี่ชายในสายโลหิตเดียวกันในชาติปัจจุบัน คืนนั้นท่านไม่นอนทั้งคืน เมื่อพบพระหลวงตาอีกครั้ง จึงได้กราบเรียนถึงสภาวะธรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้น พอกล่าวจบ พระหลวงตาพูดขึ้นว่า อ้ายหมดห่วงแล้ว หมายถึงพี่หมดห่วงแล้ว ในเรื่องนี้ผู้คนที่ศึกษาปริยัติธรรมมักมีข้อโต้แย้งว่า เป็นไปไม่ได้ที่ฆราวาสจะบรรลุอรหันต์แล้ว จะมีชีวิตยืนยาวต่อมาได้ ทำไมถึงไม่ตายภายในเจ็ดวัน องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทกล่าวถึงฆราวาสบรรลุอรหันต์ ทำไมไม่ตายภายในเจ็ดวันไว้ดังนี้ว่า วิสุทธิธรรมหรือวิสุทธิจิตนี้ไม่ใช่เป็นเพชฌฆาต ดังนั้นเหตุใดถ้าเป็นพระอรหันต์แล้ว จะต้องไปตายภายในเจ็ดวัน ถ้าไม่ได้บวช พระอรหันต์ท่านรู้วิธีปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ของท่าน การตายนี้เป็นไปตามวิบากขันธ์ พระอรหันต์บางองค์ตายด้วยความสงบของธาตุขันธ์ หรือจะตายดิ้นเหมือนหมาบ้าก็ตาม เรื่องขันธ์มันดิ้นของมันต่างหาก จิตที่บริสุทธิ์แล้วไปดิ้นหาอะไร มันเป็นคนละฝั่งคนละฝาอยู่นั่น คนตาดีมองดูช้างมันเห็นหมด จะไปสงสัยอะไร ช้างทั้งตัวไม่สงสัย พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านดู ธรรมท่านดูเหมือนคนตาดีดูช้าง พวกเราเรียนธรรมดูธรรมเหมือนตาบอดคลำช้าง เถียงกันวันยังค่ำ หลวงปู่ลีกุศลธโร แห่งวัดภูผาแดง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ท่านได้กล่าวไว้ในเช้าวันที่คุณแม่จันดีละสังขารว่า คุณแม่จันดีล้างใจสะอาดดีแล้ว ใจของคุณแม่ล้างสะอาดดีแล้ว จะรดน้ำศพหรือไม่รดน้ำศพก็ไม่เป็นไร เพราะว่าใจของคุณแม่จันดีสะอาดแล้วเกลี้ยงแล้ว ไม่ต้องมีใครไปล้างให้ท่าน ท่านล้างสะอาดแล้วเกลี้ยงแล้ว หลวงปู่ปรีดา ท่านพระอาจารย์ทุย ฉันทกโร แห่งวัดป่าด่านวิเวก อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ท่านได้กล่าวถึงคุณแม่จันดี เมื่อครั้นทำการรักษาพยาบาลไว้ว่า สำหรับเรื่องจิตธรรมของแม่จันดี เราไม่ห่วง จิตของแม่จันดีเป็นธรรมที่ไม่มีอะไรเข้าถึงจิตท่าน ได้ท่านเป็นธรรมล้วนๆ ธรรมขั้นนี้ไม่มีอะไรเข้าถึง ไม่มีอะไรเอื้อมถึง ใครจะทำอะไรก็ทำได้ เพียงกายภายนอกของท่านเท่านั้น ส่วนจิตของแม่จันดี เราขอบอกจิตที่ทรงธรรมถึงขั้นสูงสุดขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงแล้ว เราไม่ห่วงเลยนะ เรื่องของแม่จันดี หลวงพ่อเมืองพลวัตโท แห่งวัดป่ามัชฌิมาวาส อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้กล่าวถึงคุณแม่จันดีไว้ว่า คุณแม่จันดีเป็นผู้มีคุณธรรม เป็นผู้มีภูมิจิตภูมิธรรม เพราะท่านเลือกทางเดินถูกทาง ทางศีลทางธรรมของท่าน ท่านตั้งอกตั้งใจเดินจนไปถึงจุดหมายปลายทาง เป็นที่ยอมรับของพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ และบุคคลทั่วไปว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรม โอวาทธรรมคำสอนที่คุณแม่จันดีให้ไว้กับศิษย์เช่น นักปฏิบัติหลงติดอยู่ที่ความพอใจและไม่พอใจเป็นเครื่องอยู่ เอาความพอใจและไม่พอใจเป็นเครื่องอยู่ เมื่อพอใจได้สมใจก็เป็นสุข เมื่อไม่พอใจก็เกิดทุกข์ แต่ทั้งสุขและทุกข์ก็ยังเป็นเงื่อนของสมมุติ ไม่มีใครที่คิดจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างสุขและทุกข์ เพราะตรงนั้นไม่มีทั้งความพอใจและไม่พอใจ แต่เป็นความพอ พอดี ผู้ที่หลงเพลินเล่นอยู่กับความพอใจและไม่พอใจ จึงได้หนังสือเดินทางแห่งการท่องเที่ยวของภพชาติติดตัวไปตลอด ความพอใจและไม่พอใจเป็นอาหารชั้นยอดของกิเลส น้อมใจไปที่กาย ดูกายดูจิต คือที่เดียวกัน เพราะผู้ดูคือผู้รู้ผู้เดียวกัน ผู้ฉลาดเรียนรู้จากกายจิต ผู้อยากรู้ผิดเรียนภายนอกธรรม คือประโยชน์ อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ธรรม ผู้ใดหมั่นพิจารณาจิต ผู้นั้นจะพบธรรมแท้สุขแท้ นั่นคือที่สุดของผู้หยุดวัฏฏะ